ท่านผู้ชมสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาดูอะไร เหมือนอาหารสัตว์หรือเหมือนอะไรไม่รู้ครับเนี่ย แม่นไปเลยเนี่ยเช้านี่
ไข่ตั๊กแตน
ไข่ตั๊กแตน
จ้า
เอ้าคือเป็นนี่ไข่ตั๊กแตนพัน
จักสาวกับผมเห็นนี่ละ
บอโอ้อันนี้ไข่ตั๊กแตนเป็นก้อนๆอันนี้
ใช
อ๋อ่มันเป็นเม็ดๆอันนี้เนาะ อ๋อ
ไข่
มัน อันดินเนี่ยมันเอิบไข่มันไว้เนาะ
แมน
อ๋อตัวไข่มันเป็นเม็ดๆอันนั้น
เป็นเม็ดน้อยๆอันนะ
อันนี้มันผิดเหรออันนี้พัน
ขี้มัน
ขี้ตั๊กแตนนี่นะ
ขี้ตั๊กแตน
อ๋อขี้ตั๊กแตน แล้วอันนี้ผัดแม่นผิดเหรออันนี้
อันนั้นละมองตั๊กแตนไข่เซอร์
อ๋อเป็นดินผิดเหรออันนี้ก็เป็นแนวนี้
ดินทราย
ดินทราย
แล้วมากะ
อ๋อ
ตั๊กแตนมากะมาไข่เซอร์นะฮัน
ตั๊กแตนมัน ละมาไข่สมองนี้
ใช่
แล้ว มันจะมาไข่เซอร์มองอันดินอันนี้แล้วมันก็จะเป็นอ้อมล้อมอ้อมล้อมคืนนี้
เป็นอำลอมอันนี้
อ๋อ
แล้วก็ข้างในกับตัวออสของมัน
อ๋อข้างในก็เป็นตัวออสของตั๊กแตนเนาะ
ใช่
เป็นลูกตั๊กแตนเนาะโอ้ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งจะเคยเห็นนะเกี้ย แต่ตอนดูอยู่เราเขากินไข่ตั๊กแตนนะตอนที่ไข่ตั๊กแตนที่มันกำลังไข่อยู่เราเคยกินว่ามันเป็นแบบ
ไม่ได้กิน
เราเห็นอยู่ตอนเป็นเด็กๆนะครับ
ไม่ได้กิน
อร่อยอร่อยมันๆแต่ว่าอันนี้คือตั๊กแตนที่เพาะขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดเป็นตัว เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงนะครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนของการเก็บไข่ตั๊กแตน
ใช่
นะครับเก็บไข่ตั๊กแตนที่อันนี้ก็คือจะไปไว้ให้มันให้ตั๊กแตนให้มันได้ออกไข่เหมือนเดิม
ต่อ ออกไข่เหมือนเดิม
อ๋อจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่
ใช่
อ๋อที่เราเก็บไว้นะครับท่านผู้ชมอันนี้โอ้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาดูอะไรครับเนี่ย โอ้ อันแม่นปีเลิมันอันเป็นขี้ๆอันนี้ ขี้ทราย ขี้ทราย ขี้ทรายเพื่อที่จะให้มันไข่หรือปีเลินี่ ให้มันไข่ ตั๊กแตนครับท่านผู้ชมวันนั้นผมพามาดูตัวเล็กๆนะครับ ผมพามาดูตัวเล็กๆนะครับวันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับผมโอ้โห น่าจะเป็นพันตัวได้กำมังนะครับเนี่ย นะครับน่าจะเป็นพันตัวได้กำมังนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม ตั๊กแตนนะครับ โอ้โตแล้วนะครับเนี่ยขนาดนี้น่าจะจับขาได้แล้วกำมัง พ่อขายแล้วบอกอันนั้นนะเคย อ๋อพอขายแล้วนะครับตัวโตแล้วนะครับ ตัวโตแล้วน่าจะจับขาได้แล้วนะครับถ้าใครสนใจบ้านพลแดงเด้อครับเด้อขีดละ40 บาท กิโลละ400แพงมากเลยนะครับแพงกว่าข้าวอีกนะครับ อันนี้ขีดละ40 บาทนะครับผมโอ้โหตั๊กแตนตัวใหญ่มากท่านผู้ชมมันกำลังขี่กันด้วยนะกำลังผสมพันธุ์ กำลังผสมพันธุ์อย่างนี้ก็แสดงว่ามันจะออกมันจะไข่ในอีกในไม่ช้านี้นะครับผมโอ้ยบินกันให้ว่อนเลยนะครับท่านผู้ชม บินกันให้ว่อนเลยโอ้ โหตั๊กแตน สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้มาดูชุดเล็กบ้างครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ โอ้โห ยัวเยี้ยยัวเยี้ยบินกันให้ว่อนเลยนะครับท่านผู้ชม อุ้ยกำลังทับกันด้วย มันกำลังขี่กันกำลังผสมพันธุ์กันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยโดยธรรมชาตินะครับ ถ้า ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์นะครับ เมื่อถึงวัยหนึ่งที่มัน เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ผมมันก็จะเกิดการ ต่อชีวิตก็หมายความว่าทำการผสมพันธุ์กันนะครับ ผม ทำการผสมพันธุ์กันเพื่อที่จะ ได้สืบสาย พันธุ์กันขึ้นมานะครับ ผมอันนี้ก็คือถ่าย ตั๊กแตนให้ดูนะครับ ผมเนี่ยครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับตั๊กแตนที่ ใช้ เลี้ยงแล้วก็ทำเป็นอาหารของมนุษย์นะครับทำเป็นตั๊กแตนคั่วหรือตั๊กแตนทอดนะครับ จะนำไปแกงใส่หน่อมงหน่อไม้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ หรือจะไปแกงใส่ จิโป่มนะครับจิโป่มนะครับจิโป่มจิ้งหรีดก็ได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือเขาก็เป็นอาหารของมนุษย์ มนุษย์ก็เลี้ยงเขาขึ้นมานะครับ ที่เลี้ยงเขาให้เจริญเติบโตก็คือไม่ใช่เลี้ยงเพื่อที่จะปล่อยให้ไปกัดกิน วัชพืชของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้น โดยเฉพาะภาคอีสานกินได้หมดนะครับ กินได้หมดนะครับ ภาคอื่นด้วยนะครับ ผมเห็นที่กรุงเทพขายกันเยอะแยะเลยที่ถนนข้าวสารฝรั่งมากินกัน ให้ว่อนเลยนะครับ ผมเนี่ยครับผมตั๊กแตนนะครับ ผมอันนี้ก็คือพาดูตั๊กแตนที่พร้อมที่จะจับขายได้แล้วนะครับ ผม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ที่เป็นกำลังให้เจ้าของช่องนะครับ สวัสดีครับผม